ไม่เสพติด พี่จะเดินเข้าห้องน้ำนี้ตลอดไปเหรอ กันแดดนางร้ายเหลือแต่กันแดดสตี กันแดดเกาหลีต่างแต่ว่าเป็นซีซีเหมือนกันแต่ว่าฉ่ำแบบมีความ glow กว่าถ้ากันแดดอันนี้เด็ก7 ขวบขึ้นไปใช้ได้เลยค่ะแล้วก็เป็นมิตรกับปะการังด้วย อันนี้เชียร์เป็นอีกอันนึงที่ชอบแล้วก็ทำออกมาเพราะว่าเอามาตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ชอบมีสีไม่ชอบให้มันแบบ อะไรเลยอยากให้แบบว่ากลืนไปกับผิวเลยแล้วยังมีความ glow อยู่อันนี้เลยถ้าเกิดเราอยากแบบบางวันอะเราอยากแค่เน้นหน้า glow เรายังสามารถเอานี้มา tap tap เหมือนอารมณ์เป็นแบบวิล่าสุด โอ้โห มีตัว test อีกเยอะมากที่ลอง test อยู่ ไม่มันนี่ อย่างเงี้ย เราสามารถทำอย่างนี้แท็บอย่างนี้ได้ นี่ แค่บางจุดอารมณ์แบบ ให้น้องแบบเล่นแสงได้7 ขวบใช้ได้เด็กใช้ได้อันนี้เขาบอกว่า7 ขวบขึ้นไปใช้ได้มันหนูไม่ใส่อะไรที่แบบเป็นอันตรายเลยไม่ใส่เขาเรียกอะไรนะไม่ใส่น้ำหอมด้วยแล้วก็ ไม่เป็นมิตรกับปะการังด้วยแล้วก็เป็นบำรุงด้วยเป็นกันแดดด้วย ยาดม210 กระปุก อ๋อ ว่าชอบกินไหม7 ขวบขึ้นไปใช้ได้ค่ะ คูปองใช้ไป70 ใบแล้วนะคะเหลืออีกแค่30 ใบนะ จะไปกินนมซะหน่อย พี่พีท พีทเป็นไง
เดี๋ยวนะ ไปแล้ว เยอะมาก
ฮะ
ไปแล้วเยอะมาก
พี่กินน้ำอีกหรือยัง
อะไรนะ
พี่กินน้ำเข้าไปอีก
กินไปแล้ว
เออจริงคันหัว หน่อยอ่ะ
มาอีกแล้ว
ฮะ
มาอีกแล้ว
จริงปะเนี่ย
เอ๊ะ อย่าถ่ายอย่างแรง
แล้วพี่พีจะได้นอนปะ
ถึงเที่ยงคืนแน่ๆ
แค่เที่ยงคืนเองเหรอ แล้วมันก็จะหมดเหรอ ให้หนูไปนั่งอะไรหน้าห้องน้ำไหม
มันก็จะหมดอีกไม่ต้อง
ฮะ อะไรนะ
อืม
ทำไมอ่ะกลัวเหงาอ่ะ
เดี๋ยวไม่ออก
ไม่มีคำว่าไม่ออกแล้วเรากินยาถ่าย ขาวขึ้นมาหนึ่ง step เธอตรงนี้ไหมเธอตรงนี้ดำตรงนี้ขาวเห็นปะ พอมันแห้งแล้วมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เลย เห็นปะ มันก็จะกลืนไปกับผิวเรามันจะมีความออร่าหนึ่ง step อยากซื้อเถอะมันเลิศ ไม่ผลิตแล้วนะ สู้ไม่คือพูดตรงว่าโลชั่นทาตัวเป็นตลาดที่ทุกคนทาตัวแต่สู้ไม่ไหว นี่ให้ปริมาณเยอะ 500 ml แล้วก็ให้ราคาที่ดีมากแล้วด้วยสู้ไม่ไหว พูดจริงๆว่าสู้ไม่ไหว สู้ตลาดครีมทาตัวไม่ไหวแต่มีแผนว่าคิดว่าจะทำออกครีมทาตัวที่เป็นบำรุง SPF 50 แต่ไม่ขาวไม่ละนะสมองมันไม่ละ เดี๋ยวหาสูตรก่อน พี่พีแค่อ่ะพี่พีไม่ได้ใส่ชุดเรามาแล้วนี่
มันมีล้างอ่ะ เปลี่ยนหมด
ไม่ป่วยแล้วเนาะ
น้ำก่อน
เขาไม่ป่วยแล้วนะคะทุกคน
เอาชุดมาให้นะ
คูปองใช้ไป77ใบ อร่อยอ่ะ พี่พีเขาแค่ มาตรวจลำไส้ค่ะ เดี๋ยวดูดิคลิปไปกี่คลิปแล้ว คลิปไปกี่วิวว้าย คลิปดัน รู้ป่าวว่าแบบ เมื่อเช้าถ่ายคลิปหรือตอนไหนไม่รู้ยังรู้สึกว่าแบบก็ยากเหมือนกันเนาะบางทีคลิปก็ไม่ค่อยดันเลยแบบกว่าจะถ่ายออกมาได้มันก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มีความคิดว่า แล้วเราจะพยายามถึงเมื่อไหร่เนาะแต่ว่า แล้วก็ตอนแรกก็ จะถ่าย วันนี้ที่นั่งแต่งหน้าใช่ป่ะถ้าเกิดใครดูไลฟ์ตอนเย็นๆเย็นๆอ่ะ จะถ่ายดีป่าวะหรือว่าจะแค่ไลฟ์เพราะว่าเวลาที่เราทั้งไลฟ์แล้วก็นั่งถ่ายคลิปไปด้วยมันเหนื่อยมากมันเหมือนต้องโฟกัสสองอย่างนึกออกไหม แต่ถ้าเราไม่ทำปุ๊บ <laughs> แต่ถ้าเราไม่ทำปุ๊บ อีกวันนึงเราจะขี้เกียจป่าวะ อันนี้คือสิ่งที่แบบ ขออนุญาตเอาของวางไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยว TikTok มันละเมิด เราจะขี้เกียจป่าวะ แล้วถ้าเราขี้เกียจอะแล้วสิ่งที่เราพยายามทำมาล่ะมันคิดอยู่อย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วก็อย่างที่บอกว่าแค่แบบ ที่ผ่านมาเราเคยโอเคเราเคยเป็นนักแสดงมาใช่ไหมแต่ว่า พอเรามาขายของหรือว่าด้วยความที่บ้านเราขายของเราก็เป็นแม่ค้าแบบแม่ก็ขายครีมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรามาขายของแล้วก็เป็นแบบคนกลุ่มแรกๆที่ เป็นเหมือนเป็นนักแสดงกลุ่มแรกๆที่มาขายอะนึกออกปะ แล้วมันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบเข้ามาเร็วกว่าคนอื่นเขาเราเลยอาจจะมีโอกาสมากกว่าอะไรเงี้ย เธอจริงทำไมลูกใช่ ทำไมลุงมาชอบให้บอกแบบนี้มันซักง่ายมั้ง พี่พี โอเค เมื่อกี้พยาบาลเธอถ้าพยาบาลเข้ามาอีกรอบเธอเตือนฉันหน่อยนะให้ขอผ้าห่มเขา ผ้าห่มแบบพี่พีใช่ค่ะ นั่นแหละแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอเคเราขายแต่ของแต่ว่าให้เราถ่ายคลิปอะเราไม่ค่อยถ่าย ไม่ค่อยชอบถ่ายเพราะว่าต้องมานั่งตัดต่อนึกออกปะ แต่เมื่อมาเปรียบเทียบกันแล้วระหว่างถ่ายคลิปกับถ่ายรูปอะอ๋อ ไม่ชอบถ่ายรูปมากกว่า คลิปถ่ายได้ รูปนี่ ไม่ชอบถ่ายรูปเลยรู้สึกเวลาถ่ายรูปมันแล้วหน้าโยเยหน้ามันแบบภาพนิ่งไม่ได้เลยไม่ชอบนึกออกไหม นั่นแหละ แล้วพอมาเริ่มทำคลิปก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ จะดีไหมจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถทำคลิปด้วยได้ แล้วเราก็ไลฟ์ขายของได้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยให้เขาได้เห็นแบบสมมติว่าเราขายแต่ของแล้วในไลฟ์บางทีแต่คนได้มาเห็นคลิปด้วยหรือบางทีก็แบบนั่งคุยกันได้อะไรเงี้ย ตัดเองค่ะ วันแรกๆยังตัดงงๆอยู่เลยวันเนี้ยเดี๋ยวนี้ อย่างนี้เลย แล้วมันก็มีบวกกับมีความแบบ มีความสนุกอยู่ในตัวมันไม่ปรับความเร็วเธอคลิปฉัน เราแต่งหน้าแล้วชั่วโมงหนึ่งแล้วบางทีกดถ่ายกดหยุดกดถ่าย มันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง45นาทีอะคลิปอะไม่รีมันไม่เป็นมันตัดไม่หมดมันได้มันจะยาวมากคลิปอะ ไม่ได้มันก็เลยต้องรีแต่เดี๋ยวจะพยายามแบบ มีเร็วบ้างเริ่มแล้วคลิปหลังๆอะมีแบบทั้งเร็วทั้งเร็วทั้งช้าทั้งเร็วทั้งช้าอย่างเงี้ย นั่นแหละแล้วก็รอบนี้ที่ลองทำคลิปดูอีกรอบนึงอ่ะก็แค่ไปงาน TikTok แล้วก็รู้สึกว่า เราน่าจะทำได้ แค่นั้นเลยว่าเราน่าจะทำได้ แล้วถ้าเราทำได้ เราจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอีกหลายคนทำได้เหมือนกัน เข้าใจปะ คือไอความรู้มันสมองอะไรเราไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขาเยอะมากมาย ไม่ได้เป็นคนชอบเรียนหนังสือไม่ได้เป็นคนแบบคิดเลขเก่งแค่เอาตัวรอดได้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันคืออาชีพเรามันคือหน้าที่เรามันคือ ทุกอย่างของเรามันคืองานของเราเพราะฉะนั้น เราต้องทำให้ได้ อันนี้คือการสู้กับตัวเองแบบ ขี้เกียจตัดมากเลยแต่แบบถ้าไม่ตัดแล้วฉันไม่มีคลิปทำยังไง ฉันต้องทำ อันนี้คือสิ่งที่แบบ พยายามลงวันละ2คลิป3จะอยากลง3คลิปแต่ว่ายังเลือกวันเวลาไม่ถูกบางทีคลิปไม่ดันก็หน่อยๆหน่อยแต่ก็แบบเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็ดันมั้ง อันไหนดันเราก็ดีใจอะไรเงี้ย แต่ก็ยังไม่รู้ไงว่า เอาลงเลย บางอันมันก๊อปไม่ได้ไงแล้วพอเราตัดในเครื่องใน TikTok เราก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ออกปะ แต่ลงทุกวันยังไง1เดือนเนี้ยลงแน่ๆทุกวัน หมด1เดือนเดี๋ยวค่อยว่ากันมันอาจจะติดเป็นนิสัยแต่วันนี้สุดท้ายแล้วก็ดีใจนะว่า อย่างน้อยตั้งหยิบกล้องขึ้นมาตั้งอ่ะ ตัด ถ่ายไม่ใช่ หยิบกล้องขึ้นมาตั้ง ถ่ายไว้อ่ะจะได้ตัดลงหรือไม่ได้ตัดลงอ่ะแต่อย่างน้อยเราทำให้มันเป็นนิสัยก่อนว่าโอเค เราทำ เข้าใจปะ <laughs> บางทีตัดนะก็ได้ รอ ไม่แต่ต้องค่อยๆเซฟไง ลงแล้วปักตะกร้าด้วยไม่ได้ใช่ไหม ที่ไม่อยากปักอยากให้แบบบางอันถ้าเดี๋ยวปักเดี๋ยวก็ค่อยคิดแต่ว่าตอนนี้ค่าเนี้ยพี่จุ๋มช่วยตัวอะไรมาดามจุ๋มค่ะ มาดามจุ๋มไปตามได้มาดามจุ๋ม น่าจะมีเคยแท็กเลยนะ แต่คลิปจัดของเหนื่อยมากนะ เหนื่อยมาก แต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วอยากให้ทำคลิปอะไรลองลงมาให้หน่อยนะแม่นะ จะได้คิด เดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปแบบ ตอบอะตอบคำถามตอบกับว่าแบบอันนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้ค่อยทำ นี่ไงคลิปลงแล้วสตูดิโอสวนบ้านพร้อมบุกสวน ขอโทษนะคะอันที่จัดเป็นซองซองนึกว่าอาหารเปียกแมว ขำ ตลก อยากเห็นคลิปดูแลน้องๆยากมากถ่ายกับสัตว์อะน่าจะปวดหัว แต่ล่าสุดมีทำคลิปอาหารให้ เดี๋ยวดูแบบ ทะเลาะกันกลมเกลียวเวอร์ แล้วก็มีจัดของ เดี๋ยวมีจัดของมีเป็ดกินข้าว นี่ มีเป็ดกินข้าว เป็นคลิปวันนี้มีหยุ่มด้วย พี่จุ๋มยังไม่นอนค่ะ ทำคลิปตามติดพี่พีท1 วันทำคลิปรอบประสบการณ์เล่นละครครีมกันแดดคนท้องใช้ได้ค่ะ ประสบการณ์เล่นละครอุ้ยจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ วิถีชีวิตตอนเล่นละครเหรอ เรา โหเราต้องย้อนตอนเล่นละครเดี๋ยวแปะไว้นะเป็นแบบวันไหน คอนเทนต์คิดไม่ออกเห็นปะมีคอนเทนต์ภาพกับคอนเทนต์เงียบ พี่จุ๋มไม่อยู่ค่ะทำคลิปยากอ่ะแม่ มีคลิปทำข้าวให้เป็ดไปแล้ว คลิปจัดบ้านอ่ะจะได้ดูอีกเดี๋ยวมีจัดหรือหมดแล้วอ่ะ รอชั้นมาส่งอาจจะหมดแล้ว ดูคลิปจากการสะพงแล้วนะ ก็อาจจะอยาก มันไม่ มันช่วยมันยาก stick ที่เป็น cleansing ใช่ไหมตัว test เดี๋ยวจะออก cleansing เป็นตัวที่เคย test มานานแล้วแล้วก็ใช้จนหมดแล้วเดี๋ยว น่าจะต้องทำ ไอ้ตัวนั้นนะใช้ดีมากมาลองทีไรก็ยังถูกใจ มากดีมาก ไทยดมไม่มีเก็บปลายทางค่ะแม่กดได้ไทยดม เซรั่มผม199มาแล้วใช่รอคินยังไงรอก่อน เดี๋ยวอันนี้เราทำแพ็กเกจง่ายๆเอามาลองก่อน เดี๋ยวพี่พีท ยังอยู่ปะเนี่ย ยังอยู่ปะเนี่ย อ๋อ เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ปะ เดี๋ยวดูซิคูปองจะหมดยัง คูปองเหลืออีก4 บ้าน5ลด 5% เหลืออีก4 บ้านใครจะเอากดได้เลย ไปดูเลย เอ้ยไปดูเลยไปซื้อเลย อีก4 บ้านเท่านั้น เต็งตัวละเลงเต็งเต็งตัวละเลงเต็งเต็งตัวละเลงเต็งเต็ง หรือว่าต้องเอาไทยดมมาให้พี่พีทำคลิป พี่พีท ยังไม่เคยทำคลิปไทยดมเลยอะ ยังไง มีอยู่บ้านพี่พีค่ะแดงขันตัวที่มันหนีบตรงๆใช่ปะอยู่บ้านพี่พีมัน ก็ทิ้งไว้นั่นแหละแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยใช้ ลด 5% จะหมดแล้วนะแม่ เสียงมอไซค์เร่งเครื่องสู้พี่พีสุดนี่แหละทำให้พี่พีมีเขาเรียกว่ามีสมาธิ จริง หรือทำเป็นละครเงียบ ไทยดมแบบละครสั้นเงียบ โอ้โหหน้าผากเงาไปปะ เงาเกาหลีสมใจคุณพี่เลยนะคะ เงานี่เพิ่งซื้อมาใหม่ทำไหม ทากิ ถ่ายหลายรอบมันจะทรมาน น่าสงสารเขานะคะ พี่พีท
อืม
ยังดีอยู่ปะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
แป๊บนึง
เราจะเป็นลมยัง
ใกล้
ฮะ
ใกล้ได้แล้ว
คืออะไร
หมายถึงว่าใกล้หมดท้องแล้ว
ไทยดมไหมคะ <laughs> ไทยดม จะได้ไม่ยม เพชรไปหมดสภาพแล้วทำไมเขาต้องคาเข็มอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องให้น้ำเกลือไง
ตอนไหนอ่ะ
เนี่ยแหละตอนที่แบบรู้สึกว่ามันสะอาดแล้วอะ ลำไส้สะอาดแล้ว ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วมีแต่น้ำ
ตกสี่คืออะไรพี่พีพูดถึงไอ้นี่ให้หน่อยได้ไหม ตกสี่คือกันแดดสติ๊ก นี่ไงที่ทาอยู่เนี่ย พี่พีอาบน้ำแล้วเหรอ
เนี่ยอาบแล้วเนี่ยมา
นี่ ฉ่ำมากคุณแม่ กดได้ ลด ที่หนูทาที่หน้าผากนี่ไง เห็นหน้าผากหนูปะ เอามาเติมได้แต่ว่ามันจะเงาเงามันๆหน่อยนะ แต่ถ้าใครชอบแบบหน้าเกาหลีอะไรเงี้ยหน้าแบบ สู้แสงอะ ถามเรื่องผ้าพี่พีททำไมโรงพยาบาลชอบเอาแบบนี้ให้ ผ้าแบบนี้ให้
เพราะว่ามันซักแล้วมันสะอาดเนาะ
เหมือนที่หนูบอกปะแต่หนูอะแต่ผมนี่เหรอ
เพราะว่าพอมันเป็นผ้าห่มที่เป็นมีปลอกอ่ะ มันซักแล้วมันไม่รู้ว่ามันสะอาดไอ้นี่พวกนี้มันฆ่าเชื้อได้ไง
แล้วหนู
แต่บางคนติดผ้าห่มแบบนี้มากเลยนะ
จะได้ผ้าห่มปะ
ได้ดิเดี๋ยวเอาให้
ไทยโดมนะคะคุณเข้าโรงพยาบาลคุณถ่ายท้องบ่อยคุณก็ยังสามารถที่จะใช้ไทยโดมได้นะคะ
ช่วยได้เยอะนะ
คุณถ่ายท้องเยอะหลายรอบแล้วเพราะว่าคุณมาตรวจร่างกาย คุณออกมาจากห้องน้ำคุณก็ดมอะไรคะคุณอย่าปิดชื่อแบรนด์ของดิฉันค่ะคุณถือแบบนี้ค่ะถือแบบนี้ค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะอโซดมค่ะเป็นยังไงคะ ไม่พูดไม่จาปิดแบรนด์หมดไม่ดีเลยนะคะคุณ ไทยดมนะคะดมแล้วจะไม่ยมไม่ยมสิ เร็วๆไม่ยมก่อน จบ จะบลาเบ แล้วปิดอย่างนี้ดมไปดูปิดไม่เห็นอะไรเลย ไม่ดีเลยพี่ไม่ดีเลย
เดี๋ยวต้องเข้าห้องน้ำอีก
ถ้าหนูเข้าแทนได้หนูเข้าแล้ว ดีเขามีห้องน้ำไป2อันไม่งั้นตายแน่
เหมือน ทุกคนมันเหมือนแบบดีท็อกเลยนะเอาจริงคือมันเป็นอารมณ์แบบ รู้เลยว่าลำไส้สะอาดเยี่ยมอ่อง
ไหนดูซิคูปองเหลือเท่าไหร่ลูกคูปองหมดย่าง4บ้านสุดท้ายเมื่อกี้
ทุกคนที่เคยส่องกล้องน่าจะเข้าใจ ไม่แต่ว่าใกล้แล้ว
ไปอีกแล้วเหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่ มันคือมันรู้ว่าลำไส้มันแบบ
คูปองหมด ให้100บ้านหมดแล้ว แดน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  เดี๋ยวหนูจะลงแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะแก้ราคาของอะนะแม่ ลิปไอวยูกดได้โหไทยโดมฮอตไป900กว่ากดได้เลยแต่ว่าไม่มี คิวก็กดไปเถอะ